ครับผมก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องช่างติ๊กโมเดลนะครับ วันนี้ก็ พามาดูครับเจ้า ฮีโนวิกเตอร์นะครับคันนี้ หลังจากที่เขา ได้ล้มมาวันนั้นนะครับ ก็มาดูกันว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ครับก็หลักๆคันนี้ก็มีนะครับ มี กระจกนะครับ นี่นะครับ กระจกไม้ครับทั้งสองข้างนะครับ เป็นกระจก ที่มีบานเยอะกว่าเดิมนะครับ บานเต่านะครับ ก็สูตรช่างติ๊กครับสไตล์ช่างติ๊ก ประมาณนี้นะครับ ก็ที่ได้ตัดไปวันนั้นครับก็มาใส่คันนี้นะครับ แล้วก็ตัดเพิ่มอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็มีหมวกนะครับคันนี้ นี่นะครับ หมวก ส่วนโชว์น่องฝั่งนี้ผมจะเอาออกแล้วนะครับ ก็นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน่องใหม่ครับ เป็นโชว์น่องเลสนะครับ ประตูนะครับ ก็มีหัวก็มี ลายเส้นนะครับ เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ไฟ เป็นครอบไฟนะครับสแตนเลส ก็ฝาครอบครับ นี่นะฮะ ฝาครอบใหม่ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็จะมีนะครับบังฝุ่นนะครับ นี่บังฝุ่นจะดูโหดกว่าเดิมนะครับคันนี้ใหญ่เลยนะครับ บังฝุ่น หน้าใหญ่ครับ กลางก็ใหญ่นะครับ มาดูข้างหลังกันนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังก็ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับทีเด็ดของเขาครับ คือหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ เกือบเท่าล้อเลยนะครับคันนี้ นี่นะครับ ก็มีพิเศษมา ตรงกระบะครับ ผมก็จะเดินนี่ครับ พวกฝาข้างนะครับ เสาครับ ก็นี่จะทำ เป็นเลสนะครับ รอบคันเลยนะครับ นี่นะครับ คันนี้มีเปลี่ยน หูครับหูยกดัมใหม่นะครับเพราะว่าวันนั้นที่มันล้มไปมันหักนะครับ เปลี่ยนใหม่ครับ แล้วก็กระจก ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าหล่อนะครับ ก็ จัดให้คอใหม่เลยนะครับ สำหรับใครที่คิดถึงเจ้าวิกเตอร์นะครับก็นี่ครับถ่ายให้ดูนะครับ ก็เหลือแค่ไปร่วมกับทีมงานเขานะครับ อยู่ต่างอำเภอกันนะครับตอนนี้ผมก็อยู่อีกอำเภอหนึ่ง นี่ครับ อ๋อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆครับคันนี้ กี่นิ้วไม่รู้ครับ ทุกอย่างข้างหน้าก็ยังคงเดิมหมดนะครับ พวกกระจกอะไรไม่ได้เปลี่ยนนะครับ กระจกหน้า เปลี่ยนแต่กระจกข้างครับนาซา สองข้างนะ ก็ยังเหลืออีก3คันนะครับเหลือ เจ้าหน้ายักษ์เหลือ เจ้าจิก้าแล้วก็ฟูโซนะครับยังไม่ได้เอามาทำจัดทรงให้ใหม่นะครับ คันนี้ก็รอไปก่อนแล้วครับ นี่ครับ FC คนไหนที่คิดถึงเจ้าวิกเตอร์นะครับก็ได้เห็นแล้วนะครับ กลับมารอ กว่าเดิมครับไม่ใช่รอเหมือนเดิมครับรอกว่าเดิมนะครับ นี่ ก็หลังจากเสร็จจากคันนี้ก็ผมก็จะเริ่มทำรถไถ เดินตามนะครับ เทรลเลอร์ด้วย ช่วงนี้ฝนตกทุกวันครับก็ไม่ได้ วิ่งดินให้ FC ดูกันแล้วดูนะครับเปียกๆเลยนะครับ รอให้ฝนหยุดตกก่อนครับเดี๋ยวจะได้วิ่งดินให้ดูกันนะครับ มันสักเดือนหน้านะครับ มันจะได้วิ่งกันให้กันดูเต็มระบบครับลงบ่อด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมีรถไถนาเดินตามครับเอาไว้ วิทน้ำครับในบ่อนะครับ ก็กำลัง ทำอยู่นะครับตอนนี้ น่าจะคลิปหน้าน่าจะได้ดูกันครับน่าจะไม่เกิน วันพุธนะครับ วันพุธ น่าจะได้ดูกันครับ ผมว่ารอกว่าเดิมนะครับรอ ติดตั้ง หมวกไปงี้ดูแบบรอกว่าเดิมขึ้นเยอะเลยนะครับเจ้าวิกเตอร์ หม้อก๋วยเตี๋ยว เกือบใส่ไม่ได้ครับตอนแรก นี่ครับมันเต็มเลย ครับเลยนะครับ เกือบใส่ไม่ได้ครับตัวนี้ ติดกับที่ใส่แบตเตอรี่เลยนะครับ คันนี้ตามจริงต้อง หม้อก๋วยเตี๋ยวตัวนี้ตามจริงต้องไปใส่10 ล้อครับถึงจะพอดี ก็แต่งไปเรื่อยครับ เดี๋ยวทุกคันจะจัดให้เราทุกคันเลยนะครับ วันนี้ก็ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ รอเลย ก็บางทีรถไถที่ผมทำเสร็จก็อาจจะ ทำเป็น รถ ดัมพ่วงหัวลากสีมีดำนะครับ อาจจะทำประมาณนั้นนะครับ ก็เราดูกันว่าผมจะทำเป็นรุ่นไหนนะครับ หลังจากที่เสร็จจากการทำรถไถก่อนนะครับ ก็รอดู อาจจะเป็นปลายปลายเดือนหน้านะครับ ปลายปลายเดือน อาจจะได้ดูกันนะครับ เซมิดำนะครับ มาดูว่าผมจะทำรุ่นไหนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ FC ติดตามมาเลยช่วงนี้ฝนตกครับ ไม่ได้วิ่งดินให้ดูกัน ก็อยู่กันต่างอำเภอด้วยครับ เดี๋ยวไหนได้กลับบ้านไปก็จะทำคลิปให้ FC ดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้ ช่องช่างติ๊กมาเดียวด้วยนะครับ ลืมตามต่อคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาดูว่ารถไถนาเดินตามคันแรกของช่างติ๊กจะสวยแค่ไหนครับ เราชมกันคลิปหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ